สวัสดีนะครับ สวัสดี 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 สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนทุกท่านเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จเร รีแลคซ์ นะครับ โอ้โห ดนตรีซาวขึ้นมาแบบระทึกใจจริงๆ มาครับ วันนี้ เรามาในคอนเทนต์ที่ว่า ราชาตกบัลลังก์ดีกว่าครับเพื่อนๆ มา เดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่า เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ คือต้องย้อนไปดีกว่าเนาะ ขอย้อนไปสัก 6 เดือนหรือ1 ปีดีกว่านะ 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยวงการไม้ มันอยู่ในจุดพีคนะฮะ จุดแบบสูงสุดจริงๆ ไม่ว่าจะพืชตระกูลอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ซึ่งการเปิดตัวเนี่ยอาจจะเปิดตัวด้วยดารานะครับ ไม้ด่าง ไม้ฟอกอากาศใช่ไหม ถ้าเรา จำความได้จำประเด็นได้ก็คือมี ดารานักแสดงนะครับ ผู้หนึ่งแหละ ผู้ที่มีอิทธิพล <laughs> ต่อวงการแฟชั่นอะไรเยอะแยะมากมายเลยหนึ่งในนั้นรวมถึงไม้ประดับ โอเค ทีนี้ มันมาถึง ไม้ตระกูลบอนได้ยังไงอะภาพที่เห็นอยู่นี่ครับ ชื่อเขาคือ ฟาโรนะครับแมสฟาโรหรือฟาโรแมสก็ได้นะครับ หน้ากากฟาโรซึ่งเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยจุดเด่นที่สุดเลยก็คือเส้นนี่เลยครับ เส้นความดุดันความดูมีอำนาจลึกลับนะฮะ แล้วก็ไม้ตระกูลนี้เนี่ยเป็นไม้โคโลคาเซีย โคโลคาเซียก็คือไม้ตระกูลบอนที่ ขยายพันธุ์โดยใช้ ไหลนะครับ ไหลก็คือการที่มี ระบบ เขาเรียกว่าอะไรดี <laughs> คือปกติเนี่ยไม้เขาก็จะมีรากใช่ไหมครับ ส่วนที่เป็นไหลเนี่ยมันโอเค มันเป็นหน่อเนาะ หน่อที่แทงออกมา ซึ่งเอาจริงๆต้นนี้ยังไม่มีตัวอย่างให้ดู งั้นเดี๋ยวเรามาดูเพื่อนเขาที่อยู่ใกล้ๆมาดูนี่เลยต้นข้างๆ ตัวนี้ Black Magic นะฮะ เป็นเอาเป็นว่าเป็นตระกูลเดียวกันดีกว่า ตระกูลเดียวกันก็คือเป็นเรื่องของบอนโคโลคาเซีย หรือโคโลเคเซียนั่นแหละฮะ นี่ฮะ ลักษณะของไหลก็เป็นแบบนี้ก็คือมีหน่อแทงมาแล้วก็มีปลายไหลแล้วก็ ข้อต่อนะฮะข้อต่อ ของแต่ละไหลเนี่ยเขาก็จะมีเป็นปล้องๆนะก็คือลักษณะการขยายพันธุ์ก็คือใช้ไหลนั่นเลยครับเพื่อนๆ อ่ะแล้วทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับราชาของเรา นะครับซึ่ง มันเป็นเขาเรียกว่ากลไกตลาดหรือว่า ระบบการตลาดอยู่แล้วครับมันจะมี2ตัวที่อ้างอิงกันก็คือเรื่องของ อุปสงค์กับอุปทานนะครับอุปสงค์ก็คือความต้องการ ที่จะขายนั่นแหละครับอุปทานก็คือในเรื่องของผู้ซื้อ นะฮะเห็นไหมมันจะมีการล้อกันระหว่างสองฝั่งนี้ ในเมื่อกระแสไม้ด่างมาแรง ราชาของเราหรือแมสหรือฟาโรแมสเนี่ยถือว่าเป็นของแปลกครับเป็นไม้ก็น่าจะเป็นไม้นำเข้านะครับพื้นถิ่นอาจจะอยู่ที่ประเทศอะไรพี่เลขึ้นให้ นะครับ ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีใครๆก็อยากได้ในเมื่อของมันน้อยแต่ความต้องการสูงโอ้โห กลไกตลาดมันฟ้องอยู่แล้วครับว่าของที่หายากมันต้องแพงยกตัวอย่างเลยดีกว่า ไม้ตัวนี้เนี่ย ช่วงแพงสุดๆอ่ะมาดูปลายไหลดีกว่านี่ฮะไหลแบบนี้ เท่าที่พี่เลเห็นราคาแรงนี่ฮะไซส์แบบนี้เลยอยู่ที่ 8,000 ถึงหมื่นต้นๆเลยทีเดียว แค่ไหลนะครับ ดังนั้นต้นแม่พันธุ์ไม่ต้องพูดถึง ต้องมีเงินหลักหมื่นเท่านั้นเลยนะครับซึ่งราคาถือว่าแรงมากทีนี้พอจำนวนคนต้องการเยอะใช่ไหมฮะ ผู้ขาย ก็เร่งอัตราการผลิต แล้วมันก็ประจวบเหมาะกับการที่มีการขายในกลุ่มในเพจ ดังนั้นคนที่อยู่ในกลุ่มในเพจเนี่ยสมาชิกก็อาจจะจำกัดจำนวนก็คือเดิมๆนั่นแหละครับ เดิมๆในเมื่อระยะเวลาผ่านไปใครๆก็มี ทีนี้แหละครับเกิดอะไรขึ้นก็ในเมื่อคนที่มีเขาก็ผลิตเองได้เท่านั้นแหละครับ ราชาของเราก็เลยตกบัลลังก์ เอาเป็นว่าสถานการณ์ตอนนี้นะฮะถ้าขายก็หลักร้อยครับหลักร้อยนะ เอาเป็นว่าวันนี้พี่เลทำคอนเทนต์ถึง ฟาโลแมสนะครับเอา ใครที่ยังไม่มีช่วงนี้เป็นโอกาสอันเหมาะเลยแนะนำเลยนะครับให้เพื่อนๆเลี้ยงไว้เลยนะครับราคาถูกย่อมเยาส่วนความสวยงามของเขาอย่างที่เห็นครับ อันนี้ยังไม่เต็มฟอร์มนะครับของพี่เลยัง baby อยู่ต้นนี้สนนราคาตอนซื้อมาอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับเพื่อนๆเกิดอะไรขึ้นก็นั่นแหละครับพอน้องไม่มีราคาไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาของพี่เลตรงกันข้ามพี่เลกลับมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้แม่พันธุ์แล้วมาเดี๋ยวเรามาดูข้อดีกว่าต้นนี้เคยตัดข้อแล้วนะ คลิปนี้จะให้เห็นถึงที่มาที่ไปแล้วก็วิธีการขยายพันธุ์ดูแลไปเลยนะโอเคไหม ไป ลุยกัน โอเคครับก่อนอื่นเลยพี่เลให้ดูเรื่องของปลายไหลก่อนนี่ครับ แม่พันธุ์ของพี่เลเมื่อกี้มีปลายไหลอยู่2ต้นนะฮะนี่คือต้นแรกนะฮะ กับนี่ฮะต้นที่2ไซส์ใช้ได้เลยนี่พอพี่เลได้ปลายไหลปลายไหลง่ายฮะก็คือตัดในส่วนที่เป็นข้อปลายไหลแล้วติดรากแล้วก็มาปลูกชำในวัสดุปลูกพี่เลใช้มะพร้าวสับ 100% ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยเพราะว่าช่วงนี้คืออนุบาลนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้อที่เหลือนะครับ นี่ครับเพื่อนๆสภาพข้อหรือ ไหลที่หั่นออกมาเป็นข้อๆนะวิธีการก็ง่ายเสียดายที่พี่เลไม่ได้ทำ คลิปทิ้งไว้แต่ให้นึกจินตนาการเอาก็ได้จากไหลที่เป็นข้อๆตัด ข้อละตาเลยนะฮะข้อละตาเลยหรือใครอาจจะตัด สองตาหนึ่ง สองตาเป็นหนึ่งข้อไม่ใช่สองตาในท่อนเดียวกันแบบนี้ก็ได้ครับ ส่วน วัสดุที่พี่เลใช้นะฮะแนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็นพีทมอสนะ พีทมอสหรือ ขุยมะพร้าวก็ได้แต่สิ่งที่พี่เลลองทำเนี่ยพี่เลใช้ลาวา เป็นหินลาวาแดงนะก็ได้ผลเช่นกันนะฮะเห็นไหมสี่ข้อขึ้นมาหมดเลย นี่กำลังแทงตา1 2 3 4นี่ฮะ ใส่ไว้ในกล่องเลยนะคะแค่ตอนที่พี่เลทำเนี่ยพี่เลใช้ <laughs> เครื่องปลูกผสมเหมือนน้ำแบบคลุกคลิกนี่ครับเป็นแบบนี้นี่เลยอันนี้เพิ่งแกะเลยนะครับเพื่อนๆนี่ เห็นไหม งอกแล้วพี่เลก็จะปล่อยอนุบาลให้เขาอยู่แบบนี้ก่อน นะจนกว่าต้นเขาจะแข็งแรง ก็ตอนนี้อย่าเพิ่งไปทำอะไรเขานะฮะเพราะว่าโดยความเขายังเบบีอยู่นะครับระบบรากยังอ่อนแออยู่ให้เขาอยู่แบบนี้นะ จะอบต่อก็ได้ เอ๊ะแต่ความสูงเขาใช้ได้แล้วนะงั้นวันนี้พี่เลเปิดผนึกเลยแล้วกันนี่ครับ จริงๆลักษณะการอบแบบนี้สามารถทำได้ที่ฟิโลก็ทำได้นะครับไม้ในกลุ่มของฟิโลลักษณะการอบ นี่ฮะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างอันนี้เป็น น่าจะเป็นซิงโกเนียมนะครับ ซิงโกเนียมเงินไหลมานี่ฮะพี่เลใช้ลักษณะการชำข้อคล้ายๆกันเลย ตาแทงออกมาแล้วโหเห็นไหมครับ ดังนั้นวิธีลักษณะการขยายพันธุ์โดยการตัดข้อแล้วมาอบเนี่ย ก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะ นี่ฮะ โอเคไหม เพื่อนๆครับ พี่ๆครับ น้องๆครับ วันนี้ ไม้นะครับ อยู่คู่มนุษย์อยู่คู่โลกมา ตั้งแต่บรรพบุรุษเลย ดังนั้นการขึ้นลงของราคาเนี่ยมันเป็นเรื่องของการสมมุติ มันเป็นเรื่องของการถือเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มากำหนดเป็นตัวเลข เป็นเรื่องของมูลค่าเป็นเงินตรา แต่เอาจริงท้ายที่สุด เรื่องของหัวใจ เรื่องของจิตใจครับ เรื่องของความรัก เรื่องของความสวยงามที่มัน ค้ำจุนหรือว่า support ในเรื่องความรู้สึกจริงๆเนี่ยคุณค่ามันอยู่ตรงนั้นด้วยส่วนหนึ่ง จึงไม่อยากให้มองเรื่องราคาเป็นประเด็นสำคัญซะทีเดียว ดังนั้น ราชาตกบัลลังก์ มันก็แค่ชั่วครู่ชั่วคราวนะฮะ แต่หัวจิตหัวใจของคนรักไม้ คน ชอบในต้นไม้ ผมเชื่อว่าสิ่งนี้ต่างหากที่มันเป็นคุณค่าที่เยียวยา แล้วก็ทำให้เราอยู่กับสิ่งนี้ยาวๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านเลย ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามช่องจเร รีแลคฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญเป็นกำลังใจด้วยการคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกัน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ